ทางไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ถือว่าง่ายมากที่สุดในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ นั่งรถบัสจาก กรุงเทพหรือเชียงใหม่หรือ ทุกทิศนะครับของประเทศไทยไปลงที่หนองคาย เมื่อถึงหนองคายนะครับ ก็แค่ จองตั๋วรถบัสข้ามประเทศครับ แต่ก็ต้องแนบพาสปอร์ตด้วย ในราคาเพียง ห้าสิบห้า บาท ใช้ระยะเวลาการวิ่งก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วแต่พิธีการตรวจคนออกเมืองและก็เข้าเมือง นะฮะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่กำลังซื้อตั๋วอยู่นะครับ ที่ท่ารถบขสของหนองคายนะฮะ อันนี้เข้าใจดีไม่คิดเด็กเราก็ ประหยัดไป ห้าสิบห้า บาท แต่ที่ผลได้รับมาก็คือ ไม่มีเบาะที่นั่งสำหรับเด็กนะฮะ ถ้าไม่ต้องการประหยัดก็ซื้อเบาะอีกเบาะเลยนะครับ ให้ให้เด็กนั่งนะฮะ คนละเพียง ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นครับ เรื่องรถเราก็ฝากรถไว้ที่บขสหนองคายครับวันละ ห้าสิบ บาท นี่ก็เป็น เจ้าหน้าที่ ที่รับฝากรถนะฮะ เขาก็จะฉีกใบเสร็จไปแนบหน้ากระจกรถเราไว้ให้นะฮะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ กลัวรถหาย แต่กลับมาก็รถก็ยังจอดเหมือนเดิมก็โล่งใจ การเดินทางเรามีแผนที่ เวียงจันทน์ติดตัวไปด้วย ก็จะรู้เส้นทาง
เราจะขึ้นรถคันนี้ครับ ไป กำแพงนครหรือนครหลวงเวียงจันทน์กันครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงแล้วแต่พิธีการออกเมืองของเมืองไทยแล้วก็พิธีการเข้าเมืองของเมืองลาวครับ ไปกันครับ
จุดนี้ก็เป็นบขสที่หนองคายนะครับ ก็จะมีรถบัสระหว่างประเทศอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นรถของข้างประเทศลาวครับ เข้ามารับผู้โดยสาร จะเห็นว่ามีสินค้ามากมายที่คนลาวเข้ามาซื้อจากหนองคายเข้าไปจำหน่ายที่เวียงจันทน์ บนรถบัสเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการแจก นะฮะบัตรตรวจคนเข้าเมืองของประเทศเขานะครับ ว่าใครยังไม่มีนะ เราคนไทยเราก็ ต้องขอเขา และที่สำคัญต้องรีบกรอกเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวรถจะหยุด ที่ข้างขาออกนะฮะ คือด่านขาออกของประเทศไทย อย่างตรงนี้นะครับ ด่านขาออก เราก็ต้องทำพิธีปั๊มพาสปอร์ต ออกนอกประเทศ ใครมีบัตรชั่วคราวก็ ก็ต้องออกทางนี้เหมือนกันนะครับ ขนาดรีบนะฮะ เราก็ยังเป็นคนสุดท้ายเลยเห็นภาพที่วิ่งนะครับ เมื่อรถข้ามแม่น้ำโขง ก็เข้าสู่พิธีการตรวจคนเข้าเมืองของ เวียงจันทน์อีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็รถ แล้วก็มาขึ้นรถบัสคันเดิม รถบัสก็จะพาเราวิ่งอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่ากิโลนะฮะ จำไม่ได้เท่าไหร่ว่า ยี่สิบห้า ประมาณนั้นนะครับ วิ่งเข้า ที่นครหลวงเวียงจันทน์เลย ไปถึงเราก็รีบจัดการถ่าย เวลาขาออกไว้จะได้จำได้นะครับ อันนี้เราก็ได้นัดแนะ ตกลง ไม่ใช่นัดแนะนะฮะ ตกลงกับ คนขับรถว่าเราจะเหมา ว่าไม่ใช่เหมาสิครับ ไป ลงที่โรงแรม ที่โรงแรมที่เรา หมายตาไว้ก็คือโรงแรมน้ำพุ นะฮะโรงแรมมะลิที่ย่านน้ำพุนะครับ ก็ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคนลาวมักจะคิดคนไทยเป็นบาทแต่ถ้าแลกกีบได้เราก็ควรจะแลกเพื่อจะไม่เสียเปรียบ นะครับ เพราะมันจะมีเศษเงินเล็กๆน้อยๆ สามสี่ บาท นะฮะของการมูลค่าอย่างหมื่นกีบนี่ก็ตกประมาณสัก สามบาทสี่บาทแล้วนะฮะที่เราขาดทุนไป แล้วก็นั่งรถที่เรียกว่าสกายแล็บนะครับ เข้าเมือง จริงๆถ้าเป็นหนุ่มสาวก็เดินได้นะฮะตรงนี้มีแผนที่ก็เดินได้แต่พอดีเรา มีลูกสาวแล้วก็มีเป้ใบใหญ่ ที่ผมแบกหลังมาอยู่นะครับ เมืองเวียงจันทน์ก็ ดูๆแล้วก็เจริญ ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ รถลาก็แล่นกันขวักไขว่มากเลยครับในในนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โรงแรมมะลินะฮะ ในย่านน้ำพุก็ถือว่าภารกิจ ในการเดินทางสู่นครหลวงเวียงจันทน์สำเร็จลุล่วงง่ายดายไหมครับ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับ